ตอนนี้นะครับทองคำนะครับมันได้เปลี่ยนเทรนเป็นขาลงระยะกลาง ซึ่งไอ้กรอบทองคำกรอบนี้แหละนะครับในช่วง สองสาม วันแรกเนี่ยมันจะชี้ชะตาเลยว่าทองคำนะครับจะรุ่งหรือจะร่วงสวัสดีครับ วันนี้ก็วันที่ แปด มิถุนายน สองห้าหกแปด นะครับ ก็น่าจะรอฟังคลิปผมอยู่นะครับนะก็มาอัปเดตแนวโน้มทองคำให้นะ ซึ่งคลิปนี้ครับสามารถนำไปใช้อ้างอิงนะครับ ประกอบการลงทุนทองคำได้เนี่ยในช่วงของวันที่ เก้า ถึง สิบเอ็ด มิถุนายน สองห้าหกแปด นะครับ แผนการซื้อขายทองคำนะครับในช่วงของวันที่ เก้า ถึง สิบเอ็ด มิถุนายน สองห้าหกแปด มีดังนี้ครับ พูดถึง Gold Spot ก่อนนะครับ หรือแบบ ยู เอส ดี ต่อออนเนี่ยนะครับนะ ภาพรวมนะครับ ตอนนี้นะครับทองคำนะครับมันได้เปลี่ยนเทรนเป็นขาลงระยะกลางนะครับ แต่ว่าระยะยาวยังเป็นขาขึ้นอยู่นะครับ ออกมาทรงนี้นะครับทองคำเนี่ยมันจะเคลื่อนไหวแบบ sideway นะครับ ซึ่งกรอบทองคำนะครับที่อาจารย์เติ้งจะให้ในช่วง สองสาม วันแรกนี้นะครับ จะวิ่งอยู่ในกรอบราคา สามพันสองร้อยเก้าสิบ จนถึง สามพันสามร้อยสี่สิบ เหรียญนะครับซึ่งไอ้กรอบทองคำกรอบนี้แหละนะครับในช่วง สองสาม วันแรกเนี่ยมันจะชี้ชะตาเลยว่าทองคำนะครับจะรุ่งหรือจะร่วงนะครับนะ เพราะถ้าเกิดเปิดตลาดมาวันจันทร์พรุ่งนี้นะครับนะตั้งแต่เช้าจนถึงเย็นเนี่ยนะครับราคาทองคำเนี่ยครับสามารถย่อตัวลงมาเนี่ยแล้วหลุดต่ำกว่า สามพันสองร้อยเก้าสิบ เหรียญลงไปได้นะครับ ก็แปลว่าสัญญาณเทขายเซลล์ระลอกสองของระยะกลางเนี่ยนะครับมันจะทำงานต่อเนื่องนะครับก็แปลว่าราคาทองคำนะครับจะลงต่อได้ถึงกรอบราคาประมาณ สามพันสองร้อยเจ็ดสิบ จนถึง สามพันสองร้อยเจ็ดสิบห้า เหรียญนะครับ แล้วก็หัวใจหลักของทองคำรอบนี้ครับอยู่ตรงนี้แหละนะครับ สามพันสองร้อยเจ็ดสิบ เหรียญนะครับถ้าเกิดหลุดลงไปได้นะครับทองคำก็จะลงต่อกันแบบยาวๆเลยนะครับนะกรอบที่ทองคำจะสามารถลงต่อได้ถึงนะครับถ้าหลุดต่ำกว่า สามสองเจ็ดศูนย์ นะ สามารถลงได้ถึง สามสองสามศูนย์ จนถึง สามสองสี่ศูนย์ นะครับและ ถ้าเกิดทองคำครับสามารถหลุดต่ำกว่า สามสองสี่ศูนย์ ลงไปได้ด้วยนะครับทองคำเนี่ยลงดิ่งเลยนะครับและสามารถลงได้ต่ำสุดเนี่ยถึงกรอบราคา สามสองหนึ่งศูนย์ จนถึง สามสองสองศูนย์ ได้เลยนะครับ แต่กลับกันครับถ้าเกิดพรุ่งนี้เช้านะ เห็นราคาทองคำครับเริ่มดีดตัวขึ้นไปนะครับเริ่มปรับตัวขึ้นไปเรื่อยนะครับแล้วสามารถเริ่มทะลุด่านราคา สามพันสามร้อยยี่สิบ เหรียญขึ้นไปได้นะครับให้เปิดซื้อบายไม้แรกนะครับนะแล้วก็ไปปิดกำไรครับที่ราคา สามพันสามร้อยยี่สิบหก จนถึง สามพันสามร้อยยี่สิบแปด เหรียญนะครับมาที่สองครับถ้าเกิดทองคำทะลุ สามสามสองเจ็ด ขึ้นไปได้นะครับซื้อตามไปอีกนะครับเป้าหมายกำไรอยู่ที่ สามสามสามหก จนถึง สามสามสามแปด มาที่สามครับ ถ้าเกิดทองคำทะลุ สามสามสามหก ขึ้นไปได้ครับซื้อตามไปอีกครับไปปิดกำไรที่ สามสามสี่สาม จนถึง สามสามสี่ห้า มาที่สี่ครับตั้งซื้อที่ราคา สามสามสี่สี่ ครับทะลุไปได้ไปปิดกำไรที่ราคา สามสามห้าห้า จนถึง สามสามห้าเจ็ด แล้วก็มาที่ห้าครับตั้งซื้อที่ราคา สามสามห้าห้า ครับทะลุไปได้ปิดกำไรที่ราคา สามสามหกสอง จนถึง สามสามหกสี่ แล้วก็มาที่หกครับถ้าเกิดทะลุ สามสามหกสี่ ขึ้นไปได้นะครับทองคำจะขึ้นต่อที่ประมาณ สามสามเจ็ดสี่ จนถึง สามสามเจ็ดหก นะครับถ้าเกิดมาถึงไม้ที่หกนี้ได้นะครับก็แปลว่าทองคำนะครับ โอกาสจะขึ้นต่อเนี่ยทะลุ สามพันสี่ร้อย เหรียญเนี่ยมีสูงมากแล้วนะครับนะโอกาสที่จะย่อตัวลงมานะครับเริ่มน้อยแล้วนะครับฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าเกิดใครที่ไล่เปิดขาย sell นะครับแล้วเห็นราคาทองคำนะครับมันสามารถทะลุขึ้นมาถึงไม้หกนะครับที่ทะลุ มาถึงกรอบราคาประมาณ สามสามเจ็ดสี่ จนถึง สามสามเจ็ดหก ได้นะครับยังไงก็ต้องพิจารณาในการที่จะ stop loss ฝั่ง sell ด้วยนะครับ อาจารย์เติ้งสรุปแบบนี้ครับว่าทิศทางทองคำนะครับจะเกิดขึ้นในช่วง สองสาม วันแรกนี้นะครับ อาจารย์เติ้งเนี่ยให้น้ำหนัก ไปทิศทางของขาลงมากกว่านะครับ ทำไมถึงให้ทิศทางขาลงมากกว่านะครับเพราะเนื่องจากว่ามันเป็นเทรนขาลงระยะกลาง แล้วเป็นเทรนขาขึ้นระยะยาวออกมาทรงนี้เนี่ยนะครับในช่วงวันสองวันแรกเนี่ย ราคาทองคำนะครับยัง sideway อยู่นะครับฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าเกิดมันยัง rebound ขึ้นไปไม่ผ่านด่าน สามสามสี่ศูนย์ กับ สามสามหกศูนย์ ได้พร้อมกันนะครับอาจารย์เต้ยมองว่าทองคำมีโอกาสจะร่วงลงต่อมากกว่านะครับ ย้ำนะครับถ้าผ่าน สามสามสี่ศูนย์ ขึ้นไปได้แต่ไม่ผ่านด่าน สามสามหกศูนย์ มันก็จะถูกตบกลับลงมาอีกนะครับฉะนั้นแล้วถ้าเกิดใครที่ติดดอยอยู่แล้วลุ้นอยากให้ทองคำเป็นขาขึ้นนะครับหรือใครอยากจะไล่เสี่ยงเปิดซื้อก็ตามเนี่ยนะครับอยากจะเปิดซื้อบายหมดหน้าต่างก็ตามเนี่ยคุณต้องสังเกตที่ สามสามสี่ศูนย์ กับ สามสามหกศูนย์ ให้ดีถ้ามันสามารถทะลุขึ้นไปได้พร้อมกันนะครับคุณไล่ซื้อตามขึ้นไปได้เลยนะครับนะถ้าเกิดผ่านด่าน สามสามหกศูนย์ ขึ้นไปได้นะครับบอกเลยว่ารอบนี้ทองคำขึ้นต่อยาวๆครับและทะลุ สามพันสี่ร้อย เหรียญได้อีกครั้งหนึ่งแน่ๆนะครับนะน่าจะไปถึงประมาณ สามพันสี่ร้อยสิบ จนถึง สามพันสี่ร้อยยี่สิบ เหรียญได้เลยนะครับนะ แต่ถ้าไม่ผ่าน สามสามสี่ศูนย์ กับ สามสามหกศูนย์ เนี่ยมองลงไปเลยนะครับนะไม่ต้องกลัวเลยว่ายังไงก็ลงนะครับ อ่ะจบ Gold Spot มาดูในส่วนของทองแท่ง เก้าสิบหกจุดห้า กันบ้างนะครับ ข้อแรกเลยนะครับสำหรับทองคำแท่ง เก้าจุดห้า เนี่ยนะครับนะก็บอกเลยว่าเปิดตลาดมานะครับ มีโอกาสที่จะ rebound กลับตัวขึ้นไปได้นะสำหรับคนที่ติดดอยอยู่แล้วก็หวังว่าทองคำมันจะ rebound กลับตัวขึ้นไปบ้างนะครับแต่ว่าเวลาที่มันจะขึ้นเนี่ยนะครับมันจะขึ้นไปทีละ step นะครับนะเป้าหมายแรกที่มันจะ rebound ขึ้นไปถึงครับจะอยู่ที่ ห้าหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ จนถึง ห้าหมื่นหนึ่งพันหกร้อย บาทต่อบาททองนะครับเป้าหมายที่สองครับจะอยู่ที่ ห้าหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย จนถึง ห้าหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ บาท เป้าหมายที่สามครับจะอยู่ที่ ห้าหมื่นสองพัน ถ้วนจนถึง ห้าหมื่นสองพันหนึ่งร้อย บาทแล้วก็เป้าหมายที่สี่ครับที่อาจารย์เติ้งคำนวณได้สูงสุดนะครับทองคำเนี่ยถ้าจะ rebound ขึ้นไปจริงๆครับให้สูงสุดแค่ ห้าหมื่นสองพันสามร้อย จนถึง ห้าหมื่นสองพันสี่ร้อย บาทต่อบาททองนะครับแต่ ข้อสองครับแต่ ถ้าเกิด rebound ขึ้นไปนะครับยังไม่ผ่านด่าน ห้าหมื่นหนึ่งพันหกร้อย กับ ห้าหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย บาททั้งคู่นะถ้ายังไม่ผ่านด่านทั้งสองด่านนี้นะครับนะให้มองว่า ทิศทางทองคำแท่งครับมีโอกาสปรับตัวลงมากกว่าขึ้นนะครับอาจจะ rebound ขึ้นไปแล้วครับแล้วไม่ผ่านนะครับจะถูกทุบกลับลงมาอีกครั้งหนึ่งนะครับนะซึ่ง เปิดตลาดมาครับทองคำอาจจะร่วงลงต่อก็ได้นะครับนะเป้าหมายกำไรขาลงนะครับของรอบนี้ของทองแท่งนะเป้าแรกจะอยู่ที่ ห้าหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อย ห้าหมื่นเก้าร้อย ห้าหมื่นเจ็ดร้อยห้าสิบ ห้าหมื่นห้าร้อย นะครับเอ่อเนี่ย ห้าหมื่นห้าร้อย เนี่ยจนถึง ห้าหมื่นสี่ร้อย เนี่ยนะครับเป็นเป้าหมายต่ำสุดที่ผมคำนวณได้นะครับนะซึ่งไอ้ที่บอกมาเมื่อกี้นะครับนะ ห้าหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อย ห้าหมื่นเก้าร้อย ห้าหมื่นเจ็ดร้อยห้าสิบ ห้าหมื่นห้าร้อย ห้าหมื่นสี่ร้อย เนี่ยใครอยากจะรอดักเปิดซื้อบายก็ได้นะครับนะก็ค่อยๆเก็บของไปเรื่อยๆก่อนละกันนะครับ ฉะนั้นแล้วข้อสามครับ อาจารย์เติ้งขอสรุปแบบนี้ว่าทองแท่ง เก้าสิบหกจุดห้า นะครับให้เล่นแบบนี้นะ step แรกครับถ้าเกิดราคาทองคำนะมา rebound ขึ้นไปแล้วนะครับนะไปป้วนเปี้ยนที่ ห้าหมื่นหนึ่งพันหกร้อย ถึง ห้าหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย บาทได้เนี่ยนะครับนะใครมีกำไรที่ติดมือไว้ก่อนหน้านี้นะครับนะพยายามเคลียร์ออกไปก่อนนะครับนะอย่าถือต่อนะครับเพราะถ้าไม่ผ่านทั้ง ห้าหนึ่งหกร้อย และ ห้าหนึ่งแปดร้อย นะครับยังไงทองคำถูกทุบกลับลงมาแน่นะครับฉะนั้นแล้วเนี่ยเอ่ออย่าเสี่ยงนะครับนะกำไรแล้วปิดออกมาก่อนดีกว่านะครับเอาไว้ถ้ามันผ่าน ห้าหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย ขึ้นไปได้เนี่ยนะครับอยากจะไล่ซื้อก็ยังไม่สายนะครับนะ ทีนี้ ส่วนคนที่อยากจะเริ่มเข้าซื้อล่ะนะครับก็อาจจะต้องสังเกตที่ ห้าหมื่นหนึ่งพันหกร้อย เป็นเกณฑ์เอาไว้นะครับตอนนี้เนี่ยมันยังอยู่ต่ำกว่า ห้าหมื่นหนึ่งพันหกร้อย ก็แปลว่าคุณยังไม่ต้องซื้อตอนนี้นะครับนะเพราะถ้ายังไม่ผ่าน ห้าหมื่นหนึ่งพันหกร้อย เนี่ยสัญญาณซื้อมันยังไม่มีนะครับนะทองคำมีโอกาสลงต่อมากกว่านะครับนะก็ลงไปตามเป้าที่บอกตามข้อสองเมื่อกี้นะครับนะไปรอดักซื้อได้นะครับแต่ถ้าเกิดทะลุ ห้าหมื่นหนึ่งพันหกร้อย บาทขึ้นไปได้อยากจะเสี่ยงเปิดซื้อบายก็ได้นะครับนะแล้วก็ไปปิดกำไรที่ประมาณ ห้าหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย ทะลุ ห้าหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย ขึ้นไปอีกก็ซื้อตามขึ้นไปอีกนะครับก็แค่นั้นเองนะครับนะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าเกิดทองคำนะครับทะลุ ห้าหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย บาทขึ้นไปได้นะก็บอกเลยว่าทองคำก็ขึ้นต่อกันยาวๆนะครับนะแต่ถ้าเกิดยังไม่ผ่าน ห้าหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย ทองคำร่วงมากกว่าลุ่งนะครับนะโอเคตามนี้ครับสรุปทั้งทองแท่งแล้วก็ Gold Spot เท่านี้นะครับนะแล้วเดี๋ยววันพุธเนี่ยถ้าเกิดมีอะไรต้องมาอัปเดตเดี๋ยวจะมาอัปเดตอีกทีนึงครับสวัสดีครับ